สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลเลโอ Game memories นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับผมมาลุยกันต่อเลยดีกว่านะฮะ เออ ถึงไหนแล้วก็ไม่รู้อะจำไม่ได้ <laughs> โอ้ ไปลุยต่อ อืม อืม ยังไงเนี่ย อืม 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 and I will remain on the standby อ๋อเดี๋ยวก่อนนี่เราคุ้นชินกันถึงขั้นแบบว่าคุยกันเหมือนเพื่อนกันได้แล้วเหรอเนี่ย ก็คือแบบว่านี่ฉันกับเนี่ยกันดั้มดำเนี่ยจะจะอยู่ที่นี่ ใช่ไหม ใช่ไหมอันนี้ อันนี้มันชื่อกันดั้มตัวดำปะไม่ใช่กันดั้มวิงใช่ไหมไม่ใช่ดิกันผมเรียกกันดั้มตัวดำว่าแมกนาทรอนใช่ไหมเออนั่นมันชื่อแมกนาทรอนปะวะผมลืม นั่นแหละ เออก็สรุปก็คือน้องจะอยู่ที่นี่ครับอ่าฮะ for you to show me what you can ครับผมก็นั่นแหละเขาน้องเขาก็อยากจะเห็นว่าเราทำอะไรได้มั่งเนาะเออ ยังเห็นไม่พออีกเหรออืม With an all consuming power of nine อ๋อก็คือเราจะไปที่นี่เนาะเออทั้งทั้งที่แบบว่าไม่มีแผนอะไรเลย แต่ก็จะไปให้ได้ครับ แล้วจากที่ฟังมาดูเหมือนว่าเซบาสเตียจะไม่เชื่อเลยครับผมว่าเราจะรอดกลับมาครับ ประมาณนั้น เลยทำอะไรได้มั่ง <coughs> อ่ะฮะ and I have ก็สรุปก็คืออเมเลียก็ไม่ไปกับเราเหมือนกันเพราะอเมเลียมีหน้าที่ต้องปกป้องที่นี่ อืม มีงานต้องทำประมาณนั้น สรุปก็คือพวกเราเป็นพวกว่างงาน เรียบร้อยเลยอ่าฮะ I but I promise you if worse come to worse we will have อ่าครับผม ก็คือแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์แย่จริงๆ น้องก็จะไปช่วยเราให้ได้ครับ <coughs> ประมาณนั้น we we will do everything อ่าครับผม ก็เอลโดก็บอกจะทำให้ดีที่สุดนะครับ อืมฮึ yeah I guess you can join uh, join yet little อ่าฮะ I mean I guess อ่าฮะ of course you are coming with us ครับผม อืม เวอร์เวอร์แบบว่าหา หาข้ออ้างไม่ไม่ไปกับเราครับผมแบบโอ้โห แล้วแอสเทรียบอก เออเธอจะไปไหน เธอต้องมากับเรา เรียบร้อยเลย ระวังตัวด้วยนะทุกคน อืม แสดง sending off our hope and dream with you อ๋อเลยจีฟเนี่ย ครับผมก็คือประมาณว่าฝากความฝากอนาคตของเราไว้กับในมือของพวกนายด้วยนะ เออ ประมาณนั้นแหละ ทุเรศจริงๆอ่ะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดจริงๆแล้วอ่ะ คิดดูแล้วกันนะ ความหวังและอนาคต ฝากไว้กับอีกคนนึงอ่ะ ถ้าเกิดเป็นคุณคุณจะไปกับเขาไหม เป็นผมผมไม่ไม่ว่าผมจะมีหน้าที่บ้าบอคอแหกอะไร ผมไม่สนใจทั้งนั้นแหละไปแน่นอน เพราะว่า นี่มันความหวังของ ผมด้วย แล้วก็ทั้ง ทั้งคนที่ผมรักก็อยู่ในอยู่ในเอ่ออยู่ในมือของคนอื่นอะอะไรประมาณเนี้ย มันมันจะมีอะไรมาแบบ มันจะมีอะไรสำคัญกับเรื่องนี้กว่าเรื่องนี้อีกจริงไหมเออโอ้โหแบบเพ้อเจ้อมากอะไปเถอะ อืม อืม ก็นั่นแหละ อืม จีฟันนี่เองก็บอกว่าเออ เธอจะทำหน้าที่ ในฐานะผู้ปกป้องแห่งดาบให้ดีที่สุดเนาะ อ้าวไปไหนกันนั่นเนี่ย เออโอ้อยู่ข้างล่างเนาะเออเออโอ้โหบินอย่างไว เฮ้ย โอ้โห <clears throat> อย่างเท่ ตาฮอลโลเลคครับ อืมอืม อืม เอา เฮ้ย อะไร <clears throat> พลังหมดเหรอ สลบเหรอเนี่ย อ่าฮะอ่าฮะ has stopped respawn อ่าฮะ maybe it doesn't เอ้า แม้แต่กันดั้มวิงของเราก็ทรยศเราแล้วครับ ไม่อยากสู้ครับ อือฮึ We are going to be able to use ครับผม ใช้กันดั้มวิงไม่ได้ว่ะ Makes sense I guess. Uh, no they were originally relic from the age of the Hollow God สรุปก็คือกันดั้มวิงเนี่ยเป็นอาวุธ ของพระเจ้าหรือของที่นี่หรือ ต้นกำเนิดเป็นของมาจากที่นี่หรือไม่ก็ เป็นลูกสมุนของที่นี่ทำทำนองนั่นแหละเลยไม่อยากจะสู้กับ หัวหน้าเก่าเจ้านายเก่า หรือไม่อยากสู้กับบ้านเกิดแล้วแล้วพาเรามาทำไมวะเนี่ยเออ alright ฮะ then I look like we have to go อ่าฮะ okay there's something ครับผมนั่นแหละ ก็นั่นแหละครับผม ต้องไปครับมีอะไรรอเราอยู่ครับ ซึ่งอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ครับฮอลโลเลครับ นี่คือฮอลโลเรครับ อืม นั่นก็ระวังตัวนะทุกคน อืม อ่า ก็เจ้าของบ้านก็คงไม่ต้อนรับเราหรอกประมาณนั้นแหละนะ อืม อ่าฮะ ครับผม โอ้โห เอเลน่าบอกว่าเราผ่านมานักกับนักแล้วครับผม แค่นี้จิ๊บจิ๊บไม่สน ไม่กลัว ประมาณว่าอย่าไปกลัว เออ indeed นะฮะ no fire โอเค อืม นั่นแหละ ทุกคนก็แบบกำลังใจมาเพียบ โอ้โห สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ ครับ อืม นั่นแหละ กำลังใจมาเพียบครับผม ไม่กลัว ไม่กลัว อย่าไปกลัว อ่ะฮะ It's time you prove to me just how strong you really are. The Hollow God await and I am with อ่ะครับผมก็นั่นแหละ ออกเลนโซเลมก็บอกว่าเออเนี่ย ฉันจะรอเฝ้าดูว่านายน่ะ จะทำได้ถึงขนาดไหนครับ ประมาณว่าเนี่ยก็พระเจ้าของที่นี่กำลังรอเราอยู่ เราต้องไปปราบเขาประมาณนั้นว่า อืม โอเคไป เดี๋ยวก่อนกันดั้มน่ะ มันเป็นเหมียวปีกไม่ใช่เหรอ อ้าวแล้วเราจะสู้ได้ยังไงวะเนี่ย สรุปคือตอนนี้เราวาร์ปมาที่นี่ได้แล้วเนาะ ไม่ต้องตามมานะ อ้าวเฮ้ยทำไมมันยืนอยู่เนี่ย อย่ายืนตรงนี้นี่ ถอยไป โอ้ ชัดเลย ไม่น่ารอดว่ะ ต้องบวกกับมันแน่นอน เออเซ็งมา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  ขวางทางขนาดนี้ไม่เดินไปไหนด้วยเนี่ย โฮโลโซเจอร์ โซเจอร์ โซเจอร์ พอเลย <laughs> อะไรของผมก็ไม่รู้ เงียบเงียบ อืม อืมอืม หูฟังตก โอ้ ตก ทุกคนหนวกหูเลยสิเนี่ย โอ้โห กดผิดอ่ะ อืม บึบอ่ะล่วง อืม โอเค เอ้า สรุปต้องสู้อะ อืม ครับผม เราจัดการใน monster ตัวเมื่อกี้ไปได้ แต่ กลายเป็นว่าร่างกายเราหนักอึ้งเลยครับ ทำไมมีแต่เอลโดที่หนักอึ้งล่ะ เฮ้ย แอสเทียเป็นไรอ่ะ ทำไมยืนเฉยได้เนี่ย I'm still pulling up an amount of unknown energy from the location no reduce it and destiny Identity observe ก็คือตัวจับพลังได้ครับ อ่าฮะ Related to normal concentration in this area อ่าฮะ win โอเค มันมันเป็นการเกี่ยวข้องกับการเวลาครับ เออ ประมาณนั้นแหละ เวลาที่ผิดเพี้ยนไป เออ หรือการ จะบอกว่าผิดเพี้ยนก็ มันก็ผิดเพี้ยนอะเนาะ แต่ต้องบอกว่าการเวลาที่หายไปดีกว่าไหม ไม่รู้สิผม ไอคลิปที่แล้วผมก็ไม่รู้จะไม่รู้ผมแปลถูกหรือเปล่า อือฮึ It's still uh, too much we don't know let อ่าครับผม เนี่ย อืม ไม่ไม่รู้อะไรเลยครับ คือตอนเนี้ย ที่คลิปที่แล้วที่พูดมาน่ะ จริงไม่จริงก็ไม่รู้ เออ ที่ผมเข้าใจถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือไม่มีใครรู้อะไรทั้งนั้นครับผมณจุดๆนี้ คนที่เล่นจบไปแล้ว ก็อย่า spoil ครับ อืม ไอ้อย่า spoil ไม่ดีไม่ดีเออพูดอยู่กับใครเนี่ย กลับมานี่ No will be uh, and party during the battle. You your power and intelligence will increase in each stack, but your maximum เอช พี will โอเค ก็คือ ก็คือพลัง เอ่อ พลังเวทจะแรงขึ้นนะ แต่ว่าเลือดจะลดลงอ่าฮะ แล้ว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 สาย physical ล่ะ อือฮึ will persist even if เดี๋ยวก่อน ไอ้ stack นี่อยู่ตลอดเลยครับ สวยแล้ว อย่างนั้นแสดงว่า <coughs> แสดงว่าเลือดเราเลือดเราลดตลอดเลยเด็ก แสดงว่าห้ามสู้ สู้ให้น้อยที่สุดเลยอย่างเงี้ย อืม อืม นั่นแหละ เจอ Expelliarmus เข้าไป อะไรของผมเนี่ย Expelliarmus อะไรมาจากไหน เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ย้อนเวลา เฮ้ย Dispose เฮ้ย ก็คือ debuff เมื่อกี้หายไปแล้วครับ เออมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เออร่างกายก็เบาขึ้นเฉยเลยครับ ดูนั่นดิ เออ อือหือครับหินมันกลับมาที่เดิมนี้ เอ้า เรียบร้อยเลยครับ แสดงว่าผมคิดว่าที่พวกที่เขา เอ่อคาดเดาไปน่ะน่าจะถูกก็แหละ อืม อือหือ อ่า People of absorb more uh, can be found in uh, one uh, absorb all of the enemy uh, area will return อ๋อเหรออ๋อ you can interact with those objects อ่าฮะ whenever the non stack in one or greater up to อ๋อครับผม ก็คือถ้าเกิด เราเราไม่มีเราไม่ติดผมเราไม่ติดผม เราไม่ติดผล debuff อ่าเราจะคุยกับไอ้ลูกกลมๆนี้ไม่ได้ครับอ่าแล้วถ้าเกิดเราตี monster ไปเราก็จะติดติด debuff แล้วก็มันก็จะ stack ไปเรื่อยๆใช่ไหมล่ะเออแต่แต่ถ้าเกิดเราไปคุยกับไอ้ลูกกลมๆเนี่ยเวลาจะไหลเออมันเวลามันจะไหลย้อนกลับอ่ะอืม อืม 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 เอา ไม่ต้องตามมา อ้าวกดมันเอ้าเฮ้ย หายไปไหน เมื่อกี้คือใช้สิบอันเลยเหรอ คือตะกี้ใช้สิบอันเลยเหรอ เยอะไปไหมเนี่ยอ้าว อืม ไปไม่ได้อ่ะ อืม ไม่ต้องตามมา ไม่ต้องตามมาโอ้ เรียบร้อยเลยต้องสู้ครับ ผมมาจากข้างบนปะเออเออถูกแล้ว ต้องสู้อ่ะ เท่าไหร่วะ อืม ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับนี่ เออ อ่ะบึ้มเออเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไร ไป เดี๋ยวก่อนนะเพิ่มมาเป็นห้าว่ะ ตี monster หนึ่งตัวได้ห้าเหรอ ไม่ใช่ดิหนึ่ง turn หนึ่ง turn เดี๋ยวก่อน ไอ้กลมๆเนี่ยคือ ที่ stack หรือเปล่า หรือคือ debuff หรือเปล่าเนี่ย โอ้ น่าจะใช่ครับ เราจะเก็บมันได้ครบ ก็ต่อเมื่อเต็ม เก้าสิบเก้า เท่านั้นครับ อืม บอกไม่ต้องตามมา โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ move west อ่าฮะ จับซิอ่ะล่วง เอ้า เฮ้ย โอ้โห พลาดเลย พลาดเลย ต้อง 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 หืม ต้องไหลย้อนกลับเวลา โอ้ แล้วไปไม่ได้ด้วย ต้องตีนหมอนี่เท่านั้น อืม ผมไม่คิดว่ามันจะไปไกลขนาดนั้น ตอนแรกนึกว่าแบบว่า เอ้ย ผ่าน ผ่านแค่ ป่าเขียวก็ตตกใช่ไหม แต่กลายเป็นว่าเปล่าเลยครับ ฮะ อะไรเนี่ย อ๋อ มี อ๋อ มีที่ให้เพิ่มเลือดครับ อืม โอเค อืม อ่าฮะ อ่าฮะ เหรอ ไอ้นี่ ที่เพิ่มเลือดก็ทำให้เรา เอ่อ ลดจำนวนของนอลงไปได้ด้วยครับ อืม เดี๋ยวก่อน ลดไปแค่สองเหรอเมื่อกี้น่ะ ใช่ไหม จากสิบใช่ไหม เฮ้ย ไม่ต้อง โอ้โห อะไรวะพวกบ้านี่ อะไรนักหนาเนี่ย เร็วจังวะ หันกลับไป ไม่หันกลับไปใช่ไหม อย่างนั้นเราไปแล้ว อืม ยังตามอ่ะ โอ้ โอ้ แซนด์วิช เรียบร้อยจบกัน อืม อืม ต้องตามมา โอเค แล้วก็ผลัก เอา จริงดิ อย่างนั้นก็พังดิเนี่ย เออ อะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ โอ้ ไม่น่ามีปัญหาอะไรมั้งเนี่ย เออ เนี่ย ไม่มีปัญหาอะไร อ้าว นี่มันทางไปต่อแล้ว อ้าว เออ อือหือ เออเออเออ ยังตามมาอีก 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 โอ้ อ่ะ กดตรงนี้หนึ่งดอก อืม ก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ มันก็แค่เป็นอีก อีกรูปแบบหนึ่ง ในการผ่านด่านเนาะ เออ อืม แสดงว่าเนี่ยผมควรที่จะปัดให้มันลงไปข้างล่างก่อนนะ เนี่ย เสียเลยครับ เสียเลย เดี๋ยวก่อน ไม่เสียหรือเปล่า หรือว่าเสีย จะว่าไปมันก็ไม่เสียนะ เพราะผมไม่จำเป็นต้อง แซนด์วิชอีกแล้วอ่ะ อืม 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 กดผิด เอ้า ทำไมอ่ะ ผลักไปข้างหน้าไม่ได้ แล้วผมไปไม่ได้ เพราะอะไรอ่ะ เฮ้ย ผลักไปข้างหน้าไม่ได้ เพราะอะไรเนี่ย คือผมต้องกลับไปตรงนั้นหรือเปล่า ผมพลาดอะไรไปเนี่ย ไหนลองดูซิ อืม อ้าว คือกลับขึ้นไปไม่ได้นะเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ อ๋อ ผลักลงมา อ่าฮะ เรียบร้อย ผลักไปสักไกลเชียว ครับ อย่างนี้นี่เองฮะ แล้วเดี๋ยวผมก็ต้องกลับมาใหม่ เพราะว่าต้องไปทางซ้ายครับ โอ้โห สุดยอดไปเลย คาดเดาผิดไป อืม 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 เอ้า โอ้ ซวยซ้ำซวยซ้อนอะไรกันเนี่ย อืม ซวยจัดเลย ที่ทำไปทั้งหมดนี่คือเสียเปล่าเลยครับ อืม ก็ทำนองนี้แหละครับผมทุกคน ก็ไม่มีอะไรแล้วน่ะ เนี่ยก็แก้ไขพัซเซิลก็อย่างนี้แล้วเนาะ ก็ ไว้ค่อยเจอกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เออ ก็นั่นแหละ ตอนนี้ก็ เที่ยงคืนครึ่งแล้วครับ ผมไม่ค่อยมีเวลา เออ ก็นั่นแหละ ประมาณนี้ครับ เราไว้ค่อยเจอกันเนาะ เออ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ